กูมาเมื่อไหร่มึงก็บอกไม่มีไม่มี ต้นมันก็ไม่เคยจ่าย ดอกก็ยังไม่เคยจ่าย กูชักจะหมดความทนกับมึงแล้วนะ
อยู่เฉย
หนูขอนะคะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ
เลือดไม่ออกจากปากมึงอ่ะ กูไม่หยุดแน่ กูสัญญา อีกวาง เงินกูเมื่อไหร่มึงจะคืน
หนูยังไม่มีค่ะเสี่ยชน
กูมาเมื่อไหร่มึงก็บอกไม่มีไม่มี ต้นมันก็ไม่เคยจ่าย ดอกก็ยังไม่เคยจ่าย กูชักจะหมดความทนกับมึงแล้วนะ
หนูขอเวลานิดนึงได้ไหมคะ
ได้ จับมาดิ
ไม่
กูจะสั่งสอนมึงเอง ว่าคนที่ไม่มีปัญญาคืนเงินกูอ่ะ มันต้องเจอกับอะไร
อยู่เฉย
หนูขอนะคะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ อย่าทำอะไรหนูเลย
ถ้าวันเนี้ยเลือดไม่ออกจากปากมึงอ่ะ กูไม่หยุดแน่ กูสัญญา
มีอะไรเหรอลูก
หนูขอเวลาแป๊บนึงนะคะเสี่ยชน ปล่อยหนูก่อนนะคะ หนูไม่อยากให้ยายรู้ ปล่อยก่อน
ปล่อยมัน
ขอนะคะ ไม่มีอะไรค่ะยาย เพื่อนมาเที่ยวหาหนูเฉยๆนะคะ ยายไม่มีอะไร ยายเข้าไปพักผ่อนข้างในก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะยาย ค่อยๆก้าวนะคะ ค่อยๆเดินค่ะยาย
นี่ยายมึงตาบอดเหรอ
ใช่ค่ะ หนูอยู่กับยายสองคน หนูอยากให้ยายอ่ะ กลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม แม้มันจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม
แล้วทำไมมึงไม่บอกกู
หนูไม่รู้จะบอกยังไงค่ะ
อ้าว นี่ไป
ค่าอะไรคะ
กูให้
หนูไม่มีคืนหรอกค่ะ อันเก่าหนูยังไม่ได้คืนเลย
อันเนี้ยกูให้ อันเก่าอ่ะ มึงมีเมื่อไหร่มึงค่อยมาคืนกูแล้วกัน
ขอบคุณค่ะเสี่ยชน
คนกตัญญูอย่างมึงอ่ะ กูคงใจดำไม่ลงหรอกนะ ขอให้ยายมึงหายเร็วก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเสี่ยชน ขอบคุณค่ะ
ไปเว้ย